ครับ สวัสดีครับผม นาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างชิ้นงานในส่วนของชิ้นวางเท้านะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ครับเมื่อเปิด SolidWorks ขึ้นมาก็ทำการเปิด Open นะครับ และในส่วนนี้ก็จะเลือกชิ้นวางเท้าที่เคยทำไปแล้วเปิด งานออกมานะครับ ก็จะปรากฏลักษณะนี้ จากนั้นผมจะทำการสเก็ตลงบนผิวนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่งสเก็ตแล้วก็คลิกบริเวณผิวนะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านบนนะครับ กดคีย์ลัด Ctrl ห้า ครับ จากนั้น ก็ใช้คำสั่ง corner rectangle นะครับ วาดสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง smart dimension นะครับกำหนดขนาดอย่างนี้นะครับ ให้ขนาดเส้นนี้มีขนาดเท่ากับ หก นะครับ แล้วก็ให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ สิบ นะครับ ครับ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดให้เส้นสองเส้นนี้นะครับ ห่างกันเท่ากับ สอง นะครับ แล้วเส้นนี้กับจุดนี้นะครับ ห่างกัน หนึ่ง นะครับ ครับจากนั้นผมจะทำการ extrude cut นะครับ คลิกคำสั่ง extrude cut จากนั้นเลือกความลึกเป็น หนึ่ง นะครับ กดตกลง ชิ้นงานก็ถูก extrude ในลักษณะนี้ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง axis นะครับ แล้วก็เลือก two point แล้วผมก็จะเลือก จุดจุดกึ่งกลางของชิ้นงานนะครับ สองจุด ตรงนี้ก็สร้างแกนขึ้นมาหนึ่งแกนนะครับ กดตกลง จากนั้นใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ ในส่วนของ feature to pattern ผมก็จะเลือก อันนี้นะครับ axis direction หนึ่ง ผมจะเลือกเส้นนี้นะครับ ระยะเป็น เจ็ดจุดสอง นะครับจำนวนคือ สิบ ในส่วนของ direction สอง ผมจะเลือกเป็นแกนที่เราเพิ่งสร้างนะครับ จากนั้นกดเปลี่ยนทิศทางนะครับ ในส่วนของระยะผมจะเป็น สิบสองจุดห้า นะครับจำนวนก็เลือกเป็น แปด นะครับ จากนั้น เลือกในส่วนของ instance to skip นะครับ ผมก็จะเลือก ตรงกลางทั้งหมด สิบหก อันเอาออกไปนะครับ ครับเมื่อเลือกออกทั้งหมด สิบหก อันก็กดตกลงนะครับ ชิ้นงานก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ครับจากนั้นผมจะทำการสร้าง plane ใหม่ด้วยคำสั่ง plane นะครับ คลิกที่ผิวนี่หนึ่งที แล้วก็คลิกที่เส้นนี้หนึ่งที กดตกลงนะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นในส่วนของ ผิวนี้นะครับ ผมจะทำการสเก็ต ลงบนผิวนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง corner rectangle นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ให้นี้มีความสูงเท่าสิบสองนะครับ ให้เส้นนี้มีความยาวเท่ากับ แปดสิบ นะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Center Line นะครับ สร้าง Center Line สองเส้นนะครับ ลักษณะนี้ จากนั้น ผมจะให้ความสัมพันธ์ของ เส้นดังนี้นะครับ คลิกที่จุดขอบของเส้นบนนะครับสองจุดแล้วก็เส้นตรงกลางแล้วก็เลือก Symmetry นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ ทีนี้ดับเบิลคลิกคำว่า Over Define ด้านล่างขึ้นมานะครับ คลิก Diagonals แล้วก็เลือก Accept นะครับ แล้วก็กดตกลง นะครับ จากนั้นจากนั้นผมจะกำหนดขนาดอย่างนี้นะครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ เลือกเส้นนี้แล้วก็เส้นข้างบนนี้นะครับ ให้มีระยะเท่ากับ สิบ นะครับ กดตกลง จากนั้น ผมจะคลิกที่จุด สองจุดนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้แล้วก็เลือก Symmetry นะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะเลือกจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ แล้วก็เลือก Symmetry นะครับ กดตกลง ก็ดับเบิลคลิก นะครับ Over Define ขึ้นมาแล้วก็ คลิก ในส่วนของ นี่นะครับ เลือกเป็นอันสองแล้วกด Accept นะครับ กดตกลง ชิ้นงานก็จะ เส้นที่เราสเก็ตก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude นะครับ ให้มีความหนาครับสามนะครับ กดตกลง ก็ชิ้นงานถูก extrude ลักษณะนี้ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งในคำสั่ง fillet เลือกรัศมี ก็คือหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เลือกผิวนี้นะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะทำการใช้คำสั่ง mirror นะครับ เลือกเพจนี้หนึ่งที Feature to mirror ก็คือ นี่นะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ส่วนที่เรา fillet นะครับ จากนั้นกด ตกลง นะครับ ลองหมุน ชิ้นงานดูก็จะรู้ว่าชิ้นงานได้ถูก สร้างในอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ครับจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง fillet นะครับ เลือกรัศมีเป็นสองแล้วก็ทำการ fillet เส้นที่เหลือนะครับ บริเวณขอบ ทุกขอบเลยนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ทีนี้ ผมจะทำการใส่สีให้ทั้งชิ้นงานนะครับ คลิก Boss Extrude นะครับ กดชิปค้างแล้วก็เลือกอันสุดท้ายนะครับ จากนั้นกด Edit Appearance นะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกสีเป็นสีชมพู กดตกลงนะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานในส่วนของชิ้นวางเท้าก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ